ในหลายพื้นที่ของอังกฤษนั้นก็ได้รับความเสียหายรุนแรงเช่นกันค่ะจากพายุไอมอร์เกนนะคะที่พัดถล่มหลายพื้นที่ของอังกฤษรวมถึงในแคว้นเวลส์ด้วยอิทธิพลของพายุทำให้เกิดกระแสลมแรงฝนตกหนักและมีคลื่นสูงซัดชายฝั่งส่งผลให้บ้านเรือนกว่า หนึ่งหมื่น หลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ค่ะ คลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าสู่ชายฝั่งทางด้านตะวันตกเฉียงใต้และทางใต้ของอังกฤษจากอิทธิพลของพายุไอมอร์เกนที่พัดถล่มทำให้เกิดกระแสลมแรงฝนตกหนักและคลื่นลมแปรปรวนในทะเลมีรายงานว่าคลื่นที่นอกชายฝั่งคอร์นิชมีความสูงถึง สิบเก้าจุดหนึ่ง เมตรท่ามกลางกระแสลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ซึ่งมีความเร็วลมระหว่าง หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรายงานว่ามีบ้านเรือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้รถไฟและเรือข้ามฟากในช่องแคบอังกฤษต้องหยุดให้บริการ ล่าสุดแม้ว่าศูนย์กลางพายุจะเคลื่อนผ่านไปแล้วแต่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาเตือนว่ายังคงมีคลื่นสูงซัดเข้าชายฝั่งทางตอนใต้อย่างต่อเนื่องขณะที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมของอังกฤษต้องประกาศเตือนภัยน้ำท่วมในพื้นที่เสี่ยงมากกว่า ห้าสิบ เขต